ด้านหนึ่งนะครับที่
อืม
ป เรื่องเกี่ยวกับ สวกับ DSI กับคุณทวีเนี่ยนะครับวันนี้เองเนี่ยนะครับพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรสวนะครับก็ให้สัมภาษณ์กรณีที่สามสิบสวจะเดินทางไปยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการปปชเพื่อเอาผิดกับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและก็พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับฐานละเว้นมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ยกถึงเหตุการณ์เมื่อวันที่หกมีนาคมที่ผ่านมาที่คณะกรรมการคดีพิเศษเนี่ยมีการพิจารณากันเนี่ยนะครับ เขานักข่าวถามว่านอกจากร้องผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดแล้วจะมีเรื่องอื่นอีกหรือไม่นะครับพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์บอกว่าใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้กฎหมายแต่เป็นคนละเรื่องกับจริยธรรมนะครับซึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อืม
มาความพยายามที่จะเอาเรื่องเข้าบอร์ดสุดท้ายมีการเลื่อนพิจารณาก็แสดงว่าขณะนั้นมีการรวบรวมพยานหลักฐานได้ทุกอย่างแล้ว นะก็เลยบอกว่าถ้าได้หลักฐานมาเยอะแยะทำไมไม่ส่งกกต
อืมอืมอืม
นะอันนี้สวตั้งคำถามมาทำไม ดี เอสไอ
ค่ะ
ไม่ส่งกกต เก็บหลักฐานเอาไว้ทำไมนะไปกล่าวหาว่ากกตล่าช้าตัวเองได้รับเรื่องร้องเรียนมาตั้งแต่กันยายนตุลาคมรวบรวมพยานหลักฐานได้ไปหมื่นเป็นแสนถามว่าทำไมไม่ส่งกกตคุณถูกอำนาจอะไรครอบงำอยู่ถึงไม่ส่งกกต
อืม
พอเข้าบอร์ดแล้วบอร์ดไม่รับแสดงว่าความผิดยังไม่สำเร็จแสดงว่าคุณขาดจริยธรรมจงใจกลั่นแกล้งใช่ไหมนะครับ
อืมอืมค่ะ
นะสวก็คงไม่รามือนะ
ใช่ค่ะใช่เขาตามเรื่องนี้ตลอด
อ่า